มาค่ะทุกคน ต้มหม้อปลาแดก ต้มหม้อปลาร้าปลาดุก ปลาดุกต้มปลาร้านั่นเอง ว่าจะทำป่นนะคะทุกคน มาได้ค่ะ หาเนื้อกินมากินน้ำปลา อืม ซดน้ำมันร้อน ดูสมุนไพรต้มในนี้แหละ ไม่ต้องเคี้ยวชิ้นก็ได้เนาะ มันเป็นน้ำสมุนไพรแล้ว เป็นตาย่านปะคะโอ้ยชิได้หาเสื้อกันหนาวมาใส่แต่คะเนี่ย หนาวอยู่นะ เดี๋ยวเอาแจ็คเก็ต อืม เห็นว่าเป็นปลาดุกด้วยเนาะค่ะเนาะ ดูน้องหมา ขนาดหนาวหนาวมาได้ค่ะ หาแนวกินมากินนำกันค่ะ นัวปลาร้าบางๆ แล้วก็จะใส่นัวน้ำปลา ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่ได้อุ่นเลย แต่ว่าใส่อันนี้เดี๋ยวมันจะอุ่นอยู่ไหม กินข้าวเหนียวจะปั่นหนึ่งใหญ่ๆเนาะค่ะ น้องหมาก็กวนเหลือเกิน รีบไปหาแมวเหมียวไป ไปดูแมวเหมียวไป ไปดูดิ อืม ต้มหม้อปลาแดกนะคะ ใส่พริก พริกป่นเนี่ย เปิดมาได้ นั่งสูงๆ น้องหมาก็เฉยกวนมาถึงนะคะ มีมีล่มมาเป็นบาท มาเด้อค่ะทุกคน กินข้าวแลงนำปลาอืมปลาดุกไหม ตัวพอดีเลย นึกว่า นึกว่าหางกุ้งโดน ที่ไหนได้ ปล่อยผม แซงว่ารากชู รากชูเป็นอะไรที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะ แต่ปามี อ่า คนติดตามกันนะ เป็นคนไทยใหญ่ คนกินรากชูน่าอร่อย อืมผมเส้นนึ่งได้ไหม <laughs> ลมพัด น้องมาไม่ยากน้ำหาพ่อไป หาพ่อไปหนุนพ่อมาแล้วหนุนหืมหืม Smaka suppen.
Nej, nej tack.
Mm. God.
Ja, fan.
What? Ikke?
Helt, helt ikke god.
Mm. Mm. Hunden, du. Du Ling, hunden med frisjern.
Nej, det har jag samma.
<laughs> สงสัยรีบไปดื่มโค้กแล้ว เละ โอ้ เป็นจังไหนคือบ่มักอาหารแบบ เฮาคิดว่าแซ่บเพิ่นบ่ได้คิดว่าแซ่บนะคะเนาะ คือเฮาบ่อยากกินแนวกินเพิ่นนั่นแหละ ความรู้สึก คล้ายกัน แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับเรากิน เรากินด้วยความ เต็มใจเรากินง่ายทุกอย่าง แต่ว่าเราก็เลือกกินอาหารที่เราคุ้นเคย อาหารบังคับกันกินไม่ได้นะคะ ไข่หรือไขมันมันเนาะเนี่ยอยู่ท้องไหมคะ อืมส่วนนี้เนี่ย ขวดเก้าอี้ไว้ ข้าวปั้นยังไม่พอ เรากินผักเอานะกินผักเพิ่มเติมอ่ะ ให้อิ่ม อืม หาพ่อแล้ว หืม ไม่อยู่กับใครเลย อะไรไม่รู้นะคะเป็นไขมันที่ท้อง มันเหมือนตับ เหมือนตับปลา Kan ikke jeg få bare fred? หืมให้แม่อยู่นิ่งๆ เงียบๆ ได้ไหมอ่ะ <laughs> แบตปลาหมดไหมคะทุกคน มาก็ยาก แบตก็หมดบัดนี้ เดี๋ยวสั่งลาเลยค่ะบัดนี้ อัน แนวกิน กินปลาดุก <laughs> ต้มไปครึ่งนึงเนาะค่ะเนาะ แกะกุ้งไปโตนึง แต่ว่าแบตหมดแบบบ่รู้โตเลยค่ะ แต่ก็ อ่า ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามใหม่ๆเนาะค่ะ สองมื้อมานี้บ่รู้ว่าผู้ติดตามมาจาก อ่า มาจากไสเนาะค่ะ ฝากขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ คัน คันจั่งใดมักก็ค่อย ค่อยเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ปา อ่า บ่ได้ไปไสหรอกค่ะ มีแต่ อ่า ชวนกินเนาะค่ะเนาะ หาหมู่กิน อืม เพราะว่าคลิปปานี่จะสะดวกถ่ายคลิปตอนที่แบบว่ายามสะดวกเนาะค่ะเนาะ ยามสะดวกค่อยพ้อกันเนาะค่ะคลิป แต่ว่าถ้า อ่า ยามกินมันเป็นยามที่สบายสบายผ่อนคลายเนาะค่ะ ก็ได้ถ่ายคลิปเวลานั้นเนาะค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งเด้อค่ะ เบิ่งสีฟ้าเด้อค่ะ สามทุ่มครึ่งของนอร์เวย์ค่ะ นี่ เริ่มเปิดไฟแล้วค่ะ อ่า น้องหมาพ่อตาปาบ่มีแนวกินเนาะค่ะ เขาก็บ่มากวน <laughs> เบิ่งหม้อปลา มันมีครัวข้างนอกเนาะค่ะ อ่า ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับการติดตามจั่งใดก็มากินข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะ ปามีกุ้งลวกที่ปาแบบว่า เออบ่กินก็บ่กินหมาก็ยุ่งยากหลายก็เลยบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดคลิปต่อเลยค่ะ เอาปลาคืนใส่หม้อ สิกินมื้ออื่นเช้าค่ะ สิได้ยืนกินในครัว <laughs> แต่ว่าหมานี่ยามมื้อเช้าเขาบ่ค่อยอยากตื่นปานใดค่ะ แต่ว่าถ้ากินยามมื้อเที่ยงกับยามมื้อแลงนี่กวนคักขนาดค่ะ นั่นล่ะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบว่า เออ ใช้ชีวิตแบบว่าต้องพยายามใช้ชีวิตปกติที่สุดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดคลิปแบบปกติที่สุด แต่ว่ามันก็ลางเทื่อเขาร้องเนาะค่ะเนาะ อืม นั่นแหละ มีหมาก็จะประมาณนี้นะคะ บ่รู้ว่าหมาทางอื่นเป็นบ่เนาะค่ะ อืม มุมนั้นพ้อหม้อพอดีเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ จั่งใดก็เดี๋ยวปาจะมาหาหมู่กินอีก ก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะค่ะ ขอให้บุญรักษาเราทุกคนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่มาเป็นหมู่กัน เป็นหมู่มาใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณคนเก่าที่ติดตามกันมาตลอดเนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ปาถือกล่องอยู่มือนึงเนาะ ชาร์จแบตนำ สวัสดีค่ะ บายค่ะ